มื้อที่ 3 ของการเดินทางจาริกภูเขาควาย อันนี้เฮาอยู่ท่งช้างงันเนาะ ครูบาอาจารย์กำลังเดินทาง บัดนี้เฮาสิไปพักอยู่ถ้ำใหญ่ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าสิได้พักหรือบ่ เพราะว่าย่านน้ำบ่มีเนาะ เพราะว่าคันบ่มีเฮาก็สิได้เดินทางไปไกลอีก ก็คือเฮาสิไปห้วยตลาด ห้วยตลาดนี่ก็ออกจากพี้ก็ โอ้ เกือบ 10 ปลายหรือ 20 กิโลพุ้นละ 10 ปลายกิโล ไปจักหน่อย คือใด น้ำหยังล่ะ น้ำยาว่ะ อยู่นี่ก็มีน้ำนะ น้ำ <laughs> มีแต่บอกควาย
ไป ไป
โอ้ เอาน้ำฮ้อนเลยว่ะ
น้ำฮ้อนยัง
<laughs> แถวนี้มีดอกกระเจียวเด้ แต่ว่าจะเบิ่งนั่นโซนพุ้นหลายกว่า เขาเจ้าจูดหญ้ามันขึ้นแล้วนี่ บ่ได้มันไหม้ อยู่เถียง เถียงขังงัวเขาเจ้า
ฝา ระวังฝาปิด ฝาหลุดเด้อ ฝาตัวนี้
ฮะ
ฝา
ฝาตัวใด
นั่นน่ะ ที่หมอนะ ฝาจอกนี่นะ
แม่นบ่
ก็บ่รู้ดอก คันว่ามันบ่สิเป็นหยัง
เอาไปทางไหนทางพุ้น อ้าว แม่นผู้ใดพาไป ฮะ เอ้า แม่นบ่ โอ้ย ว่าติ ตกลงเพิ่นสิไปทางใด
ไปทางใด
คันถ้าพ่อน้อยไปทางพี้คั่นน่
ะ กำลังกู้เครื่อง
นี่ พ่อพิมพรนั่นน่ะ สิลัดทางนี้ล่ะ ไส
จิตเพิ่น
โอ้ เขียนไว้แล้วบ่ บ่ให้ป้ำตีนต้นแปกในบริเวณนี่ โอ้ แสดงว่าสมพอมันยังแล้วเนาะ เบื้องทางพุ้น อันนี้เป็นของเจ้าต่างหาก
อ้าว ว่าซั่นบ่ได้จ้ะ เอาลองเบิ่งอาจารย์ ถุงมือมันสัมผัสบ่ได้
โอ้
ขีดข้างๆ เอา
นี่ ป่าแปกเท่านี้เพิ่นบ่ให้ตัด สมพอดอกมันยังเนาะ สมพอมันก็เหลือน้อย ต้นไม้น้อยๆ เนาะ มันน้อยๆ อาจารย์ คันมันใหญ่นี่กะ
คือขึ้นภูเนาะอาจารย์ เฮ็ดเป็นระเบียบมันบ่คือเด้ นี่ ถ่ายเอาต้นน้อยๆ นะ ต้นน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ นะ กำลังขึ้นใหม่ มันก็คัก ที่เป็นที่ เอาอาจารย์ บ่ย้านมันตกว่าอันฝานี่
ตัวใด
ฝาจอกนี่นะ
ลองเบิ่ง อัดให้แหน่
เอาหนีบไว้นี่
บ่ตกบ่
อีกคนหนึ่งจะได้จะเนาะ โอ้
ອັນນີ້ເຮົາກໍຈະໄປທາງໃໝ່ເດີ້ ທາງອາຈານເຄີຍໄປຄືທາງພຸ້ນເນາະ ວັນນີ້ບໍ່ຜ່ານທາງ ບໍ່ເຄີຍຜ່ານທາງນີ້ຈັກເທື່ອ. ເຮົາຈະປິດຄລິບຢູ່ໝ່ອງທາງເຂົ້າເນາະ. ໂອ້ ມັນຊິເຂົ້າໝ່ອງນີ້. ນີ້ເດ້ ໂອ້ ທາງ ນີ້ ທາງເຂົ້າມາ. ໂອ້ ແປນເວີຍ. ເດ້ ຫ້ວຍນ້ຳຢູ່ພີ້ຍັງຫຼາຍຢູ່ ນ້ຳເນາະ ບໍ່ຂາດເນາະ. ທີ່ ໂອ້ ຫ້ອງເທົ່ານີ້.